สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ MRT พระราม 9 นะครับ วันนี้จะพามาชมต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลพระราม 9 กันนะครับ ตอนนี้เขาก็มีจัดเทศกาลแห่งความสุขนะครับ ต้อนรับปีใหม่ 2024 นะครับ เดี๋ยวเราไปชมต้นคริสต์มาสสวยๆกันชั้นข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงชั้นที่ 1 แล้วนะครับ ก็มาเจอกับปิกาจูตัวใหญ่แล้วก็ต้นคริสต์มาสสวยๆนะครับ ก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะทีเดียวนะครับ ภายในงานก็มีจำหน่ายสินค้าสำหรับต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศของต้นคริสต์มาสตรงนี้กันก่อนนะครับ จากจุดต้นคริสต์มาสสวยๆนะครับ ต่อไปก็จะพาชมสินค้าภายในงานนะครับ ก็จะมีสินค้าสำหรับต้อนรับปีใหม่กันเยอะแยะนะครับ มีทั้งของกินของใช้เยอะแยะนะครับ ร้านนี้เขาก็จะขายพวกเครื่องคริสต์มาสเต็มเลยน่ารักนะครับ สามารถเอาไปใส่เต็มงานคริสต์มาสได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นถุงเท้า น่ารักทีเดียว อันนี้เป็นกิฟต์ปีใหม่ อันนี้สวยดี ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า ก็จะมีพวกขนมขบเคี้ยวให้เราทานเยอะแยะนะครับ ก็สามารถซื้อฝากคนที่บ้านได้นะครับ อันนี้เป็นวอฟเฟิลน่าทานทีเดียว มีขนมบ้าบิ่นด้วยนะครับ ขนมไทย ก็จะมีของขายกันเยอะแยะทีเดียวนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คืองานเทศกาลแห่งความสุขที่เซ็นทรัลพระราม9นะครับ ที่วันนี้ผมเก็บภาพ บรรยากาศสวยๆมาฝากกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ไม่มีที่เที่ยวก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ